สวัสดีค่ะ วันนี้ครูยุจะพามาดูวิธีการนะคะ หรือเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ แบ่งปันประสบการณ์ในการแปลงเพศกัญชานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นกัญชานั้นเป็นกัญชาตัวผู้ เป็นเพศกระเทยนะคะ ให้เป็นเพศตัวเมียวิธีการง่ายๆ ด้วยวิธีการแกล้งนะคะ ต้นกัญชาให้เขาเกิดความเครียด แล้วก็แปลงเพศเองโดยวิธีธรรมชาติ เรามาดูกันเลยวิธีง่ายๆนะคะ ตามครูยุมาค่ะ วิธีง่ายๆคือนี่เลยค่ะ ครูยุจะมีไม้ลิ่มตัวนี้ค่ะ ครูยุจะทำเป็นแบนๆ เป็นรูปลิ่มนะคะ ใช้ไม้เราใช้มีดเราเนี่ยค่ะ เสี้ยมให้แบนบางเป็นรูปลิ่มสามเหลี่ยมนะคะ แหลมๆ เราจะได้ไม้ลิ่มแบบนี้แล้วนะคะ เป็นลิ่มไม้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเอาไปทำอะไรมาดูกัน เราจะใช้ลิ่มนี้ตอกลัดที่โคนของต้นกัญชา มาดูเลยค่ะว่าทำยังไง นี่เลยนะคะ ใช้ไม้ลิ่มแหลมนี้นะคะ ตอกใส่ที่โคนตรงต้นกัญชานี้เลยนะคะ นี่คือวิธีการแกล้ง แกล้งหรือแปลงเพศกัญชาด้วยวิธีการของครูยุนะคะ ตอกเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตาย เขาจะไม่ตายนะคะ ต้นกัญชาจะไม่ตาย ตอกให้ทะลุเลยค่ะ ตอกแบบนี้ค่ะ ให้ทะลุเลย มา ซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ลิ่มไม้จะทะลุนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ มาดูด้านข้าง หันมาด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ ลิ่มไม้จะทะลุ ตัวนี้ต้นกัญชาจะเกิดความเครียดนะคะ เพื่อแกล้งให้เขาแปลงเพศเป็นเพศเมียนะคะ ให้มีคุณภาพของช่อดอกที่มีสาร ที เอช ซี ที่ครบ หลังจากนั้นเรามาดูที่ในช่อดอกของต้นกัญชานี้นะคะ ช่วงนี้คือช่วงของการทำดอกค่ะ ช่วงนี้ช่วงของการทำดอก เราจะต้องการให้ช่อดอกที่มีความแน่นแล้วก็มีคุณภาพที่ใหญ่นะคะ ด้วยวิธีการที่ดึงสารอาหารไปเลี้ยงช่อดอกโดยตรงด้วยวิธีการที่ลดนะคะไนโตรเจน ลดธาตุไนโตรเจนของต้นกัญชานั่นก็คืองดน้ำ เราจะงดน้ำอยู่สองวันนะคะ เมื่อการงดน้ำก็คือการลดธาตุไนโตรเจน แล้วเพิ่มธาตุโพแทสเซียมด้วยวิธีธรรมชาติ ครูยุใช้นี่เลยนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ อ่ะ ครูยุใช้เปลือกไข่ที่อยู่ในครัวเรือนเรานี่ค่ะ เอาเปลือกไข่นี้นำไปบดให้ละเอียดนะคะ บดให้ละเอียดนะคะ จะได้ลักษณะนี้ที่ละเอียดแบบนี้นะคะ อันนี้คือเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ค่ะ นี่ค่ะ บดละเอียด เอานำมาโรยใส่ใต้โคน นำมาโรยใส่ใต้โคนต้นกัญชานะคะ เปลือกไข่นี้เป็นสารโตโพแทสเซียมอย่างดีนะคะ เราบดละเอียดแล้ว แล้วก็มีธาตุกำมะถันด้วยนะคะ ซึ่งธาตุโพแทสเซียมและกำมะถันเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการ เร่งการเกิดช่อดอกของต้นกัญชานะคะ ให้มีคุณภาพให้ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราโรยใส่เข้าไปแล้วนะคะ ลดน้ำตาม ตัวน้ำเนี่ยจะละลายเอาสารโพแทสเซียมที่อยู่ในเปลือกไข่นะคะนำไปหล่อเลี้ยงตัวช่อดอกให้ดอกเขามีขนาดที่สมบูรณ์และใหญ่โตเต็มที่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยุเอามาดูตัวอย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้นี่ไม่ต้องแปลงนะคะ ต้นนี้ไม่ต้องแปลงเพศของเขา เพราะว่าเขาเป็น เพศเมียอยู่แล้วนะคะ สังเกตดูนะคะตรงช่อดอกจะไม่มีเมล็ดนะคะ เขาเรียกเพศเมียนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยุก็มีสิ่งดีๆที่จะมาแบ่งปันให้กับสมาชิกที่สนใจและติดตามที่จะปลูกและดูแลรักษาต้นกัญชาให้มีคุณภาพนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตาม ในช่องครูยุยุ Healthcare Channel ด้วยนะคะสำหรับนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ